ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ เมื่อวันก่อนอาตมาได้นำเรื่องของนางวิสาขานะโดยเฉพาะเรื่องของ อ่า พรแปดประการที่นางวิสาขาได้เคยตั้งความปรารถนาเอาไว้ ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนคือเมื่อแสนกัปที่แล้วนะสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่าปุถุมุตตระเนี่ย ความปรารถนาของนางก็มาประสบความสำเร็จเรียกว่าสมมโนรส นะ ในสมัยพระพุทธเจ้าของเรา ซึ่งเมื่อวันก่อนอามาได้พูดไปโดยย่อแปดข้อนะ วันนี้อาตมาอยากจะนำข้อความในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นข้อความพิสดารเกี่ยวกับพรแปดประการ ของนางวิสาขาเนี่ยมาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังเลยนะที่จริง ตอนแรกคิดว่าจะพูดให้ญาติโยมฟังย่อๆแต่ว่าเนื้อความที่ญาติโยมได้ฟังไปนะ อาจจะยังไม่ไม่ไพเราะเพราะว่ายังไม่ได้ฟัง พยัญชนะ ที่ท่าน ได้บันทึกเอาไว้โดยตรงนะในสูตรนั่นคืออยู่ในพระวินัยปิฎกโยม นะมหาวรรคภาคที่สอง อยู่ในเรื่องของ จีวรโยมเกี่ยวกับเรื่องจีวรต่างๆนะ เรื่องของนางวิสาขานะโยมนะ เมื่อวานโยมฟังไปโดยย่อวันนี้โยมมาฟังพิสดารเลยนะโยมนะอาตมาอยากให้ญาติโยมได้ฟังพิสดารนะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ในพระนครพาราณสี ตามพระพุทธาภิรมย์ แล้วเสด็จพระพุทธดำเนินไป ทางพระนครสาวัตถี เสด็จพระพุทธดำเนินผ่านระยะทางโดยลำดับถึงพระนครสาวัตถีทราบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้น นางวิสาขามิคารมาดา เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้นางผู้นั่งเรียบร้อยแล้ว ให้เห็นแจ้งสมาทานอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมีกถา นางผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงชี้แจงให้เห็นแจ้งสมาทานอาถรรพ์ร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว จึงได้กราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าขอพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระ สงฆ์จงทรงพระกรุณาโปรดรับภัตตาหารของหม่อมฉัน เพื่อเจริญบุญกุศลและปีติปราโมทย์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระพุทธเจ้าค่ะอืม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนาด้วยดุษณีภาพ ครั้นนางทราบการรับอาราธนาของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วลุกจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กระทำประทักษิณกลับไป ครั้นผ่านราตรีนั้นไป ฝนตั้งเค้าขึ้นในทวีปทั้งสี่ ตกลงมาหาใหญ่ อืมโยมเนาะ อืมเรียกว่า ทวีปทั้งสี่นี่ก็เรียกว่าทั้งโลกเลยว่างั้นเถอะโยมเนี่ย ตกลงมาพร้อมกันเลย ภิกษุเหล่านั้นรับสนองขออภัยนะโยม ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อน ภิกษุทั้งหลาย ฝนตกในเชตวัน ฉันใด ตกในทวีปทั้งสี่ก็ฉันนั้นอืมโยม ตกทั่วทั้งโลกเลยว่างั้นเถอะโยม พร้อมกันเลยนะ พวกเธอจงสงสนานกายกันเถิดเพราะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฝนหาใหญ่ ตั้งเขาขึ้นในทวีปทั้งสี่โอ้โยมเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะเนี่ย คงจะไม่มีอีกแล้วโยม นะคงจะมีในสมัยอนาคต พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปหรือเปล่านะเพราะว่าตรงนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะ เรียกว่าฝนตกพร้อมกันทีเดียวทั้งโลกเลยโยม ภิกษุเหล่านั้นรับสนองพระพุทธบัญชาว่าเป็นดังพระพุทธดำรัสพระพุทธเจ้าข้า แล้วพากันเปลื้องผ้าสงสนานกายอยู่ ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมาดาสั่งให้ตกแต่งของเคี้ยวของ บริโภคอันประณีต แล้วสั่งทาสีว่าไปเถิดแม่เจ้าจงไปอารามแล้วแจ้งภัตตการว่าถึงเวลา แล้วภัตตาหารเสร็จแล้วเจ้าค่ะอ๋อ ใช้ให้นางทาสีไปนิมนต์พระมาโยม ทาสีนั้นรับคำว่าเป็นเช่นนั้นเจ้าค่ะแล้วได้ไปวัด เห็นภิกษุเปลื้องผ้าสงสนานกาย ครั้นแล้วเข้าใจผิดว่าในอารามไม่มีภิกษุ มีแต่พวกอาชีวกสงสนานอยู่ นักบวชเปลือยกายโยมอาชีวกเนี่ย นางก็ไม่รู้นะทาสี <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นพระนะ คิดว่าเป็นพวกอาชีวกมาอาบน้ำฝนอยู่ในลานวัดโยม จึงกลับไปบ้านได้แจ้งความนั้นแก่นางวิสาขา นางวิสาขามิคารมาดา อ้าวขอไป จึงกลับไปบ้านได้แจ้งความนั้นแก่นางวิสาขามิคารมาดาว่า นายภิกษุ ไม่มีในอาราม มีแต่พวกอาชีวกสงสนานอยู่เจ้าค่ะ นางคงจะไม่เข้าใจนะ นางวิสาขาเป็นสตรีฉลาดเฉียบแหลมมีปัญญา รู้ได้ทันทีว่าพระคุณเจ้า ทั้งหลายคงเปลื้องผ้า พากันสงสนานกายเป็นแน่ นางคนนี้เขา จึงสำคัญว่า ไม่มีภิกษุในอาราม มีแต่พวกอาชีวกสงสนานกายอยู่ อืมอันนี้นางก็รู้นะว่าอาชีวกนะจะเข้าไปในบริเวณวัดได้อย่างไรนะ ที่จริงคง พระท่านคงจะเปลือยกายอาบน้ำฝนอยู่แน่ๆนะ นางวิสาขาก็เรียกว่ามองภาพออกนะโยม จึงได้สั่งสาวใช้ว่าไปเถิดแม่ทาสีเจ้าจงไปอาราม แล้วแจ้งภัตตาการว่าถึงเวลาแล้ว ภัตตาหารเสร็จแล้วเจ้าค่ะ ครั้นเวลาต่อมาภิกษุเหล่านั้นทำตัวให้เย็นมีกายงาม ต่างถือจีวร เข้าไปสู่ ที่อยู่ตามเดิม ทาสีนั้นจึงไปวัด ไม่เห็นภิกษุทั้งหลาย จึงเข้าใจผิดคิดว่าไม่มีภิกษุในอารามอารามว่างเปล่า จึงกลับไปบ้านแล้วแจ้งความนั้นแก่นางวิสาขาว่า ไม่มีภิกษุในอารามอารามว่างเปล่าเจ้าค่ะ <laughs> ภิกษุสงฆ์ท่านส่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโยมนะ ก็คงจะเข้ากุฏิแต่ละองค์แต่ละองค์ไปโยม ลานวัดก็ว่างเปล่าจากพระไม่มีพระ ส่งน้ำเหลือแต่แม้แต่เพียงรูปเดียวโยมนางก็คิดว่าไม่มีภิกษุนะ ก็กลับไปบอกนางวิสาขาอีกโยม นางวิสาขามิคารมาดาเป็นสตรีฉลาดเฉียบแหลม มีปัญญารู้ได้ทันทีว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายคงทำตัวให้เย็นมีกายงาม ต่างถือจีวรเข้าไปสู่ที่อยู่ตามเดิมเป็นแน่ นางคนนี้เขาจึงสำคัญว่าไม่มีภิกษุในอาราม อารามว่างเปล่า แล้วสั่งสาวใช้ไปอีกว่าไปเถิดแม่ทาสี เจ้าจงไปอารามแล้วแจ้งภัตตาการว่าถึงเวลาแล้ว ภัตตาหารเสร็จแล้วเจ้าค่ะ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงเตรียมบาตรจีวรถึงเวลาภัตตาหารแล้ว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระพุทธบัญชาว่าเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า ครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรจีวรเสด็จหายไปในพระเชตวันมาปรากฏที่ซุ้มประตูบ้านนางวิสาขา ดุจบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น พระองค์ประทับนั่งเหนือพุทธอาฏที่เขาปูลาดถวายพร้อมด้วยพระสงฆ์เรียกว่ามาด้วยฤทธิ์โยม ขณะนั้นนางวิสาขามิคารมาดากล่าวว่าชาวเราผู้เจริญน่าอัศจรรย์ น่าอัศจรรย์จริงหนอชาวเราผู้เจริญประหลาดจริงหนอพระตถาคตชื่อว่ามีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากเพราะเมื่อห้วงน้ำไหลนองไปเพียงเข่าบ้าง เพียงสะเอวบ้างเท้าหรือจีวรของภิกษุแม้รูปหนึ่งก็ไม่ได้เปียกน้ำ โยมแสดงว่า เรียกว่าเหาะมาโยมไม่ได้เดินลุยน้ำมานะเพราะว่าน้ำนี่ ทางเดินมาเนี่ยอย่างน้อยบางที่ก็ ท่วมถึง เอวบางที่ก็ถึงเข่าโยมบางที่ก็ต้องท่วม หลังเท้านะ แต่พระภิกษุเหล่านี้เนี่ยไม่มีเท้าเปียก จีวรไม่เปียกนี่ต้องมาด้วยฤทธิ์เป็นแน่เลยนะนางก็ คิดว่าพระองค์จะต้องมาด้วยฤทธิ์นะนะ ก็นึกเรียกว่าชื่นชมอัศจรรย์ใจในความเรียกว่าในพุทธบารมีของพระพุทธเจ้าโยม ดังนี้แล้วร่าเริงเบิกบานใจอังคาสภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขด้วยขาธนิยะ โภชนียาหารอันประณีต ด้วยมือของตน ยังพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เสวยเสร็จแล้วทรง นำพระหัตถ์ออกจากบาตร ให้ห้ามพัดแล้วนั่งอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ได้กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า หม่อมฉันทูลขอ ประทานพรแปดประการต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าค่ะอืม ตอนที่พระองค์ทรงเสวยเสร็จแล้วนะโยม พอเสวยเสร็จแล้วเนี่ยนางก็มานั่งอยู่ใกล้ๆแล้วก็ทูลขอพรโยม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าตถาคตเลิกให้พรเสียแล้ววิสาขา หม่อมฉันทูลขอพร หม่อมฉันทูลขอประทานพรที่สมควรและไม่มีโทษพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า จงบอกมาเถิดวิสาขา นางวิสาขาก็ได้ทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าสำหรับพระสงฆ์ หม่อมฉันปรารถนาจะถวายผ้าวสิกสาดก จะถวายพัดเพื่อพระอาคันตุกะ จะถวายพัด เพื่อพระที่เตรียมจะไป จะถวายพัดเพื่อพระอาพาธ จะถวายพัดเพื่อพระที่พยาบาลพระอาพาธ จะถวายเภสัชสำหรับพระอาพาธ จะถวายยาคูประจำ และสำหรับภิกษุณีสงฆ์หม่อมฉันปรารถนาจะถวาย อุทกสาดกจนตลอดชีพโยมเนี่ย เรียกว่าปวารณา ตลอดชีวิต ปวารณาภิกษุสงฆ์เรียกว่าทั้งชาติเลยว่างั้นเถอะโยมนะ พรแปดประการที่นางขอเนี่ยเมื่อวานก่อนอาตมาก็ได้พูดให้โยมฟังบ้างแล้ว ทีนี้ โยมมาฟัง พยัญชนะพิสดารนะที่ ที่พระพุทธองค์จะทรงตรัส ถามนางวิสาขาว่า นางวิสาขาเนี่ย มีความ คิดอย่างไร เห็นประโยชน์อะไร จึงขอพรในลักษณะอย่างนี้นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า วิสาขาก็เธอเห็นประโยชน์ ก็เธอเห็นอำนาจประโยชน์อะไรจึงขอพรแปดประการต่อตถาคต นางวิสาขาก็ทูลว่าพระพุทธเจ้าข้า วันนี้หม่อมฉัน สั่งทาสี ว่าไปเถิดแม่ทาสี เจ้าจงไปอาราม แล้วบอกภัตตาการว่าภัตตาหารเสร็จแล้วเจ้าค่ะ และนางก็ไปวัด ได้เห็นภิกษุทั้งหลายเปลื้องผ้าสงสนานกายอยู่เข้าใจผิดคิดว่าไม่มีภิกษุ ในอาราม มีแต่พวกอาชีวกสงสนานกายอยู่ จึงกลับมาบ้านแล้วรายงานแก่หม่อมฉันว่า นายไม่มีภิกษุในอาราม มีแต่พวกอาชีวก สงสนานกายอยู่ พระพุทธเจ้าข้าความเปลือยกายไม่งามน่าเกลียดน่าชัง หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้ จึงปรารถนาจะถวายผ้าวัสสิกสาดก แก่พระสงฆ์จนตลอดชีพ อืมอันนี้เป็นเหตุนะโยมนะ ที่เห็นพระเปลือยกายส่งน้ำไม่งามนางก็เลย อยากจะถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แก่พระภิกษุสงฆ์ตลอดชีพเลยโยม มาดูข้อสองนะ อันหนึ่งข้ออื่นยังมีอีกพระพุทธเจ้าข้าพระอาคันตุกะไม่ชำนาญหนทางไม่รู้จักที่โคจร ย่อมเที่ยวบิณฑบาตลำบาก ท่านฉันอาคันตุกะภัตของหม่อมฉันพอชำนาญ หนทางรู้จักที่โคจร จักเที่ยวบิณฑบาตได้ไม่ลำบากหม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้จึงปรารถนาจะถวายอาคันตุกภัต แก่พระสงฆ์จนตลอดชีพอืม อาคันตุกะก็แปลว่าพระที่มาใหม่พระที่มาเยือน พระที่มาเมืองนี้ยังไม่รู้จักญาติโยม ยังไม่รู้จักสายบิณฑบาตเนี่ยอาจจะลำบากเรื่อง บิณฑบาตเรื่องภิกษาจารนะโยมนะ นางก็เลยคิดว่า อยากจะ ทำภัตตาหารถวายพระอาคันตุกะ คือหมายถึงว่า ช่วงมาใหม่เนี่ย ช่วงที่มาใหม่ภายในเจ็ดวันนี่นะโยมนะ มาใหม่ภายในเจ็ดวันถือว่าเป็นพระอาคันตุกะนะ พอเลยเจ็ดวันไปแล้วนี่ก็จะเป็นพระ ปกติพระในอาวาสแล้วเนี่ย สำหรับพระที่เดินทางมาใหม่ก็มารับภัตตาหารที่ บ้านของนางวิสาขาได้เลยนะเป็นกรณีพิเศษโยม แล้วก็ข้อสามนะโยม ข้ออื่นยังมีอีกพระเจ้า พระพุทธเจ้าข้าพระผู้เตรียมตัวจะไป เรียกว่าอาคันตุกอาคามิกะ คมิกะภิกษุนะ ภิกษุผู้เตรียมตัวจะเดินทางนะ พระผู้เตรียมตัวจะ ไปมัวแสวงหาภัตตาหารเพื่อตนอยู่ จักพลาดจากหมู่เกวียนหรือจักถึงสถานที่ ที่ตนต้องการจะไป อยู่เมื่อพบค่ำ เวลาเดินทางไกลนะมัวแต่ บิณฑบาตเตรียมตัวจะไปอาจจะลำบากไปถึงจุดหมายปลายทางอาจจะค่ำมากนะ จักเดินทางลำบาก ท่านฉันคมิกภัตของหม่อมฉันแล้วจักไม่พลาดจากหมู่เกวียน หรือจักถึงสถานที่ที่ตนต้องการจะไปอยู่ไม่พบค่ำจักเดินทางไม่ลำบากหม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์ นี้ จึงปรารถนาจะถวายคมิกภัตแก่พระสงฆ์จนตลอดชีพ ภัตสำหรับผู้เตรียมตัวจะเดินทางโยม ต่อมาข้อสี่นะ ยังมีข้ออื่น อันหนึ่งข้ออื่นยังมีอีกพระพุทธเจ้าข้าเมื่อพระอาพาธไม่ได้โภชนาหารที่เป็นสัปปายะ อาพาธกำเริบหรือท่านจักถึงมรณภาพเมื่อท่านฉันคิลานภัตของหม่อมฉัน อาพาธจากทุเลา ท่านจักไม่ถึงมรณภาพหม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์ นี้จึงปรารถนาจะ ถวาย คิรานะภัต แก่สงฆ์จนตลอดชีพเป็นภัตตาหารสำหรับภิกษุผู้อาพาธนะท่านอยากจะได้อะไรเนี่ย ก็บอกนางวิสาขาได้นางก็จะให้คนทำอาหารที่สัปปายะแก่โรคนะมาถวายท่านได้โรคก็จะหายโยมอืมโยมเนาะ อันนี้แหละเรียกว่าคนบุคคลที่ รู้จักบุญเนี่ย ย่อมแสวงหาโอกาสที่จะทำบุญให้ได้โยม ข้อห้าโยม อันหนึ่งข้ออื่นยังมีอีกพระพุทธเจ้าข้า พระผู้พยาบาลพระอาพาธมัวแสวงหาภัตตาหาร เพื่อตนจักนำภัตตาหารไปถวายพระอาพาธจนสาย ตนเองจักอดอาหารท่านได้ฉันคิรานะ ท่านได้ฉันคิรานุปัฏฐาก ภัตของหม่อมฉันแล้วจักนำภัตตาหารไปถวายพระอาพาธตามเวลาตนเองก็จักไม่อดอาหาร หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์ นี้จึงปรารถนาจะถวายคิรานุปัฏฐากภัตแก่พระสงฆ์จนตลอดชีพ อันนี้คือภิกษุผู้พยาบาลภิกษุไข้โยมนะก็รับภัตตาหารจากบ้านนางวิสาขาได้เลย ข้อหกโยมอันหนึ่งข้ออื่นยังมีอีกพระพุทธเจ้าข้าเมื่อพระอาพาธ ไม่ได้เภสัช ที่เป็นสัปปายะอาพาธจากกำเริบ เภสัชกับอาหารต่างกันนะโยมนะเภสัชก็หมายถึงพวกยานี่แหละนะ เมื่อพระอาพาธไม่ได้เภสัชที่เป็นสัปปายะ อาพาธจากกำเริบหรือจักถึงมรณภาพ เมื่อท่านฉันคิรานเภสัช ของหม่อมฉันแล้วอาพาธจักทุเลา ท่านจักไม่มรณภาพ หม่อมฉันเห็นอำนาจประโยชน์นี้จึงปรารถนาจะถวายคิรานเภสัชแก่พระสงฆ์จนตลอดชีพ โยมนะโยมปวารณาขอพรพระไว้กี่ข้อโยมเนี่ย <laughs> ข้อเจ็ดโยม อันหนึ่ง ข้ออื่นยังมีอีกพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงเห็นอานิสงส์ อืมอันนี้ หม่อมฉันทรงเห็นอานิสงส์สิบประการ ได้ทรงอนุญาตยาคูไว้แล้ว อ่าขออภัยนะ อาตมาอ่านผิดวรรคประโยคนิดหนึ่งนะโยมนะ ข้อเจ็ดโยมอันหนึ่งข้ออื่นยังมีอีกพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ทรงเห็นอานิสงส์สิบประการได้ทรงอนุญาตยาคูไว้แล้วที่เมืองอิน ที่เมืองอันทกะวินทะ หม่อมฉันเห็นอานิสงส์ตามที่พระองค์ตรัสนั้นจึงปรารถนาจะถวายยาคูประจำแก่สงฆ์จนตลอดชีพโยมคงจะเคยฟังเรื่อง การถวายข้าวยาคูของพราหมณ์นะในวันก่อนๆนู้นที่อาตมาได้นำมาบรรยาย ได้อ่านให้ญาติโยมได้ฟังไปแล้วนะ ที่เมืองอนกาวินทะโยมที่พระพุทธองค์ทรงแสดงอานิสงส์ของ ข้าวยาคูนะนางก็อยากได้อานิสงส์ด้วยโยมทีนี้ข้อแปดโยม พระผู้มีพระภาคเจ้า พระพุทธเจ้าข้าภิกษุณีทั้งหลายเปลือยกายอาบน้ำ ร่วมท่ากับหญิงแพทย์สยาณแม่น้ำอาจิรวดี ข้อความตรงนี้อาตมาก็อ่านให้ญาติโยมฟังไปแล้วนะในวันก่อนนะโยมว่าการเปลือยกายอาบน้ำของภิกษุณีนั้นดู น่าเกลียดน่าชังนะ นางเห็นประโยชน์ตรงนี้แหละ จึงได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แก่ พระให้แก่ภิกษุณี สงฆ์จนตลอดชีพโยม ทีนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ได้ทรง ถามนางวิสาขาว่าเธอเห็นอานิสงส์อะไร จึงขอพรแปดประการนี้ต่อพระพุทธเจ้าโยมต่อพระตถาคตนะ ทีนี้ นางวิสาขาก็ได้ทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าภิกษุทั้งหลายในพระธรรมวินัยนี้จำพรรษาในที่ทั้งหลายแล้ว จักมาพระนครสาวัตถีเพื่อเฝ้าพระองค์แล้วจักทูลถามว่า ภิกษุมีชื่อนี้ถึงมรณภาพแล้วมีคติอย่างไร มีภพหน้าอย่างไร พระพุทธเจ้าข้าพระองค์จักทรงพยากรณ์ ภิกษุนั้นในโสดาปัตติผล สกทาคามิผลอนาคามิผลหรืออรหัตผล หม่อมฉันจักเข้าไปหาภิกษุรูปนั้น แล้วเรียนถามว่าพระคุณเจ้ารูปนั้นเคยมาพระนครสาวัตถีไหมเจ้าข้า ถ้าท่านเหล่านั้นจักตอบแก่หม่อมฉันว่าภิกษุนั้น เคยมาพระนครสาวัตถี หม่อมฉันจึงถึงความตกลงใจในการมาของพระคุณเจ้ารูปนั้นว่าพระคุณเจ้ารูปนั้น คงใช้สอยผ้าวสิกะสาดก อันนี้โยมเวลาหมดแล้วนะอาตมาขอต่อเล็กน้อยนะโยมนะให้จบไปตรงนี้โยม ภิกษุรูปนั้นคงฉันอาคันตุกะภัตคมิกภัตคิราณภัตคิรานุปถากภัต คิราณเภสัชหรือยาคูประจำเป็นแน่เออ คือมารับปัจจัยสี่ที่บ้านของนางอะนะ เมื่อหม่อมฉันระลึกถึงกุศลนั้นอยู่ความปลื้มใจจักบังเกิดเมื่อหม่อมฉันปลื้มใจแล้วความอิ่มใจจักบังเกิด เมื่อมีใจอิ่มเอิบแล้วกายจักสงบ เมื่อมีกายสงบแล้วจักเสวยสุข เมื่อมีความสุขจิตจักตั้งมั่นจักเป็นอันหม่อมฉันได้อบรมอินทรีย์อบรมพละ อบรมโพชฌงค์นั้นหม่อมฉันเห็นอานิสงส์ นี้จึงขอประทานพรแปดประการต่อพระองค์พระพุทธเจ้าค่ะโยมฟังเอาเองนะโยมนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าดีละดีละวิสาขา ดีแท้วิสาขา เธอเห็นอานิสงส์นี้จึงขอพรแปดประการต่อตถาคต เราอนุญาตพรแปดประการแก่เธอ แล้วพระองค์ก็ได้ทรงตรัสคาถาอนุโมทนาซึ่งญาติโยมฟังไปแล้วในวันก่อน วันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมเลยเวลามาบ้างขออภัยด้วยเอาละอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร